นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขะโตอะระหังพุทโธนโมพุทธายะ ปัตถวีคงคาพระภุมมาเทวาขมามิหังอิติสุขโตอระหังพุทโธนโมพุทธายะปัตถวีคงคาพระภุมมาเทวาขมามิหังอิติสุขโตอระหังพุทโธนโมพุทธายะปัถวีคงคาพระภุมมาเทวาขมามิหังอิติสุขโต อรหังพุทโธนโมพุทธายะปัตถวีคงคาพระพุมธเมเทวาคามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปัตถวีคงคาพระพุมธเมเทวาคามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะ ปัถวีคงคาพระภุมมาเทวาขบมามิหังอิติสุขโตอระหังพุทโธนโมพุทธายะปัถวีคงคาพระภุมมาเทวาขบมามิหังอิติสุขโตอระหังพุทโธนโมพุทธายะปัถวีคงคาพระภุมมาเทวาขบมามิหัง อิติสุขโตอรหังพุทธโธนะโมพุทธายะปัทักวีคงคาพระภุมิเทวาขามามิหังสาธุสาธุสาธุ